สวัสดีครับ มาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นาเขื่อนนะครับ ก็ ต้นข้าวเริ่มขึ้นแล้วนะครับ สำหรับคนที่ทำนาปรัง นะครับ แต่ผม กำลังขุดลอก คลองคูส่งน้ำนะครับ เนื่องจากว่า ฝั่งนี้นะครับ มีคันแทเล็กนะครับ แล้วก็เป็นดินทรายนะครับ น้ำมันซึมนะครับ พอน้ำซึมเสร็จปุ๊บมันก็ มาซึม ในคลองนะครับ ในคูตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะถูกระบายออกจากตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้ ประเด็นคือว่า พอมันระบายออกมางัวผมก็ต้องกินหญ้าในน้ำครับ ผมก็เลยกลัวว่ามันจะเป็นโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ ทีนี้ก็เลยต้อง มาคิดบริหารจัดการน้ำกันนะครับ ก็คือว่า ในกรณีที่สมมุติในกรณีที่เราจะเอางัวมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ผมก็จะทำให้คลองระบายน้ำตรงนี้ครับ ลัดน้ำนะครับ ไปไห่อื่นนะครับ ซึ่งไม่ใช่ไห่แถว ร่องไห่ฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสามารถที่จะทำเป็นร่องน้ำนะครับ ได้ประมาณ 1 2 3 4 4 ร่องนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะสลับให้น้ำลงได้นะครับ 4 ช่องทาง นะครับ ก็เลยกล่าวว่า จะขุดลอกคูนะครับ เพื่อให้น้ำมัน ไปได้ ทางด้านนะครับทั่วสุดด้านนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวา นะครับ ตอนนี้ก็ทยอยขุดมาได้ วันสองวันแล้วนะครับ แล้วน้ำมันซึมตลอดเวลานะครับ มันก็เลยต้องดูดน้ำออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ดูดน้ำออกในการขุดมันจะช้ามากนะครับ ผมลองแล้วเมื่อวานช้ามากมันได้ประมาณ 5-6 เมตรเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบนะครับ สูบน้ำออกจาก คลองมาจากไอ้คูสูงน้ำนี้นะครับ มันก็จะทำให้ผมขุดน้ำได้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ยครับน้ำมันซึมมาตลอดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ซึมนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ขุดลอกนะครับก็กล่าวว่าจะขุดลอกเหมือนกันก็คือ ขุดลอกทั้งแถบเลยนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราจะเอาน้ำออกตรงไหนา บิ่งไหนบิ่งไหนเราก็เลือกเอานะครับเราก็สามารถเลือกนะครับ ให้มันไหลลงไปนะครับ ทีนี้ ข้อดีก็คือเมื่อเราเลือกทางลงของน้ำได้นะครับ ไอไห่ที่ไม่มีน้ำลงมันก็จะแห้งครับ งัวก็จะสามารถกินน้ำได้เอ้ยไม่งัวก็จะสามารถกินหญ้าได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ไห่ที่เราเอาน้ำลงนะครับ มันก็จะมีน้ำคึงอย่างเงี้ยครับ ข้อดีของมันก็คือว่าเราสามารถที่จะเอางัวมากินน้ำในตอนช่วงเที่ยงกับช่วงบ่ายตอนพักงัวได้ครับ มันจะทำให้เราไม่ต้องเดิน ไล่งัวไปไกลนะเพราะว่าตอนนี้ผมมีปัญหาคือผมต้องไล่งัวไปฝั่งนู้นนะครับตรงทิวยูคาใหญ่ๆตรงนู้นนะครับ ซึ่งมันไกลมากครับประมาณ 200-300 เมตรนะครับแล้วก็ต้องไล่ขึ้นกลับมาอีกนะครับ มันจะทำให้เราเสียเวลาในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดตอนนี้ที่ผมคิดออกนะครับก็คือ สร้างเส้นทางนะครับผันน้ำนะครับ ผันน้ำโดยแบ่งเป็น4ส่วนนะครับ ก็คือส่วนนี้1ส่วนนะครับ ไหนี้ไหที่2นะครับไหที่3ไหที่4ทั้งหมด4ไหนะครับ ก็จะขุดคูตรงนี้นะครับลอกคูใหม่เลยนะครับแล้วก็ ทำทางน้ำลง4ช่องทางนะครับแล้วก็ เราจะเอาน้ำลงตรงไหนเราก็อุดช่องทางที่เหลือนะครับแล้วก็ปล่อยเฉพาะช่องทางที่เราจะให้น้ำมันลงนะครับ มันก็จะเป็นการจัดการน้ำตรงนี้เป็นน้ำที่เขาเอามาจากคลองซอยนะครับเขาเช่าชั่วโมงนะครับสูบน้ำ มาจากกรมชลประทานนะครับของตำบลนะครับ ทีนี้พอเข้ามาลงในนาปุ๊บเนื่องจากว่านามันเป็นที่ลาดชันนะครับ พอน้ำเต็มไหนาของเขาปุ๊บมันก็จะล้นมาทางฝั่งผมนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็เลยต้องรับน้ำนะครับแล้วก็ได้น้ำให้ กับหญ้าโดยปริยายนะครับ นี่ก็เหตุผลว่าทำไม พื้นที่ในการปลูกหญ้า ธรรมชาติของผมนะครับมันถึงมีหญ้าขึ้น ตลอดเวลาให้งัวกินตลอดเวลานะครับเพราะว่า ข้างบนเขาปล่อยน้ำมาให้นั่นเองนะครับตอนนี้ก็รอนะครับโอ้ย เจ้าฟองเบียร์สนุกสนานครับมานานี่มันชอบครับชอบมานา <laughs> โอเคครับก็นี่ครับก็ตอนนี้ผมก็ พยายามเร่งนะครับเร่งระบายน้ำนะครับ ก็ค่อยๆระบายไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานต่อนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าน้ำมันอั้นตรงไหนนะครับรู้สึกเหมือนกับว่า ฝั่งนู้นมันจะเตี้ยไปนะครับแล้วน้ำระบายไปไม่ทันนะครับ นี่ก็เหลืออีกนิดเดียวครับเหลือไม่ถึงเหลือประมาณ10 เมตรเองครับฝั่งนี้ นะครับ ก็จะได้ไปลุยฝั่งนู้นต่อนะครับทีนี้ มันช้าครับพอมันน้ำมันเยอะมันก็เลยช้านะครับ เพราะว่า พอตักปุ๊บน้ำมันจะเด็นใส่ตัวเรานะเวลาเราขุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระบายน้ำออกก่อน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ